วัติศาสตร์ที่ต้องกลับมาทบทวนหลายครั้งว่าวันนี้เนี่ยประชาชนตัดสินใจกันเองนะในการที่จะทำให้เกิดพรรคการเมืองใหม่เกิดขึ้นเชิญครับ
ต่อไปนี้ เป็นวาระสำคัญอย่างยิ่ง ประธานจะถามว่า เห็นด้วย หรือไม่กับการที่พันธมิตร จะตั้งพรรคการเมือง และถ้าเห็นด้วยยก ยืนขึ้นและโห่ดังๆ2 นาที ยัง เป็นการอธิบาย ถ้าไม่เห็นด้วย นั่งอยู่กับที่ เข้าใจประเด็นแล้วนะครับ ต่อไปนี้ประธานจะถาม ใคร ไม่เห็นด้วย กับการตั้งพรรคการเมือง ยืนขึ้น ไม่เห็นด้วยนะ ถ่ายด้วยนะครับถ่ายด้วย ถ่ายด้วยเดี๋ยวจะหาว่า ไม่ทั่ว ประมาณ2 นาทีอดทนนิดนะครับ เพราะไม่ต้องการให้มีข้อครหาใดๆทั้งสิ้น เพื่อต้องการให้เป็นมติมหาชนอย่างแท้จริง มีคนยืนอยู่คนเดียวฝั่งโน้นมีกล้องถ่ายรูปนะครับ ต่อไป จะถามว่า ถ้าใครเห็นด้วยว่าพันธมิตรจะต้องตั้งพรรคการเมืองยืนขึ้นและโห่ดังๆ2 นาที2 นาที2 นาที โห่ดังๆตบมือ กระโดดไอ้คนเห็น ให้คนเห็นไปทั้งโลกว่านี่คือมติของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ขอขอบคุณครับ นั่งลง เมื่อนั่งลงเรียบร้อยแล้ว หมดวาระประชุมประธานจะปิดการประชุมสภาณบัดนี้ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ให้ความร่วมมืออย่างดียิ่งขอให้พี่น้องพันธมิตรทุกคนจงเจริญเพื่อชาติและประชาชนเหนือสิ่งอื่นใดครับขอบคุณครับ
ครับนั่นก็คือภาพเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่วันใดที่มีพรรคการเมืองที่กำลังจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะชื่ออะไรเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นภาพแรกที่เราต้องเห็นการประชุมครั้งแรกด้วยการเปิด VCD นี้ นะครับทั้งเพลงเมื่อสักครู่นี้ว่า พรรคการเมืองที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันมีที่มาจากอะไร ไม่ใช่จากคนเพียงไม่กี่คนที่ไปสุมหัวกันไม่ได้เกิดขึ้นจากนายทุนหรือ กลุ่มนักการเมืองคนไหนมันเกิดขึ้นจากฉันทานุมัติจากประชาชนที่ต้องการสร้างพรรคการเมืองและนักการเมืองให้เป็นเครื่องมือของตัวเองเพื่อบรรลุในการสร้างการเมืองใหม่ให้เกิดขึ้นจริง